สะโพกไก่นะคะ เราใช้ตรงนี้เลยค่ะ สะโพกไก่นะคะ 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นก็ประมาณ 700 กรัมนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนี่ 1 ช้อนครึ่งนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาครึ่ง พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ 1 ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา เกลือป่นหยาบนะคะ 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมก็ประมาณ 5-6 กลีบ เดี๋ยวเราจะเอามาสับนะคะ กระเทียมสับ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำซอสนะคะ เอามาใส่รวมกันนะคะ เราจะผสมทุกอย่างลงไปเลย พริกไทยดำ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้เป็นแบบเม็ดก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องที่เราคลุกเอาไว้ แล้วก็คลุกนะคะ ให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ แล้วเราก็จะใส่ลงไปในฝาอบนะคะ ฝาอบหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะอบไฟ 180 นะคะ 10 นาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากลับนะคะ พลิกกลับ แล้วเราก็นี่มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง อีก 10 นาที แล้วก็ดูกันนะคะ โอ้โห หอมมากเลยนะคะ เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ น่ากินมาก ดูนะคะ รสชาติเหลือนะคะ ดูน้ำมันที่ออกนะคะ เต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เพื่อสุขภาพนะคะ <laughs> เราจะทอดแบบไร้น้ำมัน ได้น้ำมันที่ออกเยอะมาก ไก่ย่างพริกไทยดำนะคะใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรามาดูสิคะว่า มันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเพราะว่าเนี่ยเราใช้สูตร หนังสือนะคะหนังสือเขาบอกว่าการันตีมาแล้วเรียบร้อยนะคะชิมดูนะคะ เราชิมตรงเนื้อมันก่อน นัวเข้มข้น นะคะ จนกระทั่ง ถึงข้างในเลยทีเดียวนะคะทีนี้หนัง กินกับส้มตำ <laughs> อร่อยมากค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน อันนี้ในส่วนของหนัง นัวอร่อยมากค่ะทุกคน ไม่แพ้เจ้าดังเลยนะคะ อันนี้นะคะ ใครทำ ปิ้งย่างง่ายๆค่ะใครทำขายก็รวยนะคะเล่มนี้นะคะซื้อมา ในราคาเต็มนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ 99 บาทค่ะ วันนั้นก็ทำหมูปิ้งไปแล้วนะคะก็โอเคนะคะหมูปิ้งก็ใช้ได้เลยนะคะอันนี้คือ ไก่ย่างพริกไทยดำนะคะไก่ย่างพริกไทยดำ อร่อยค่ะรับประกันเลยนะคะอร่อยมากนะคะเขาบอกว่าเขาการันตีนะคะมีการทดลองมาแล้วอร่อยจริงๆค่ะทุกคนไม่ต้องใช้ผงปรุงรสอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวครัวกฐินนะคะจะมาพาเพื่อนๆทำแต่ละเมนูนะคะทำกินทำขายได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะครัวกฐินมีสินค้าแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ในนี้จะมีเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่แล้วก็น้ำปรุงรสซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตาครัวกฐินนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วป่น พริกป่นแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ พร้อมปรุงสำเร็จอร่อย ทุกถุงทุกซองนะคะ เพียงแต่เพื่อนๆมีลูกชิ้นหรือหมูตามใจชอบนะคะ แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็ลวกทุกอย่างรวมกัน ลวกทุกอย่างแล้วก็ผสมทุกอย่างรวมกัน อร่อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินตอนไหนก็อร่อยนะคะ ติดต่อได้นะคะ หรือจะรับเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ทุกคน 3 ห่อ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทุกคนติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ